โอ้ยฉันต้องถูกสลัดสลัดสลัด
ก็ไม่อยากปิดเลยครับ
เพราะว่าอาหารอร่อย
ก็ตอนเล่นด้วยกันก็ยังไม่ได้สนิทกันมากนะฮะตอนครึ่งปีแรกๆอ่ะจนเราสนิทกันมากเลยเนาะคือถ่ายไม่สนิทกับพี่เหรอ เฮ้ยสนิทกันหน่อยดิ
เฮ้ยสนิทกันหน่อยดิ
เวลาท่านผู้ชมดูนะเวลาคนเราจะเป็นให้จริงนะ
แต่ว่ามันไม่ได้ตั้งแต่ครั้งแรกมันยากเหมือนกัน
เหรอ
เป็นพี่กิ๊กเนี่ย
โอ้โหมันเขา
ต้นแบบที่เรียนแบบยาก
สุดเซียนนะสุดเซียน
หน้างง เดินไม่ตรงก็คงงานนี้ โอ้ยฉันต้องถูกสลัดสลัดสลัดใจหายเลยใจหายเล่นอย่างเงี้ยไม่ทันตั้งตัวฉันเดินผ่านก็สะบัดสะบัดสะบัดไม่เหลือละไม่เหลือเธอสลัดสลัดฉัน
เบลจะให้คะแนนพี่เท่าไหร่เนี่ยฮะบอกได้ปะ
และเต็มร้อยพี่โป๊ปให้เบลเท่าไหร่
พี่เหรอให้สักประมาณ
ไม่ต้อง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 ยังไม่ต้องเฉลย ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าเราจะให้คะแนนกันและกันเท่าไหร่เนี่ยก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
นิดนึง นี่เป็นละครแนวอะไร
ผู้ชายอย่างโป๊ปนี่ไม่ชอบใช่ไหมไม่ใช่สเปคนะ
เออชอบป่ะชอบพี่ป่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบ
ชอบพี่บ้างป่ะ
เออไม่มีคนอยากให้เราจีบนะ
ก็ผมก็เป็นก็คุยกับหมายว่าก็คุยกันเป็นพี่น้องกันไปเรื่อยๆอยู่
กาลเกตก็แบบ
แต่เขายุ่งเรื่องลูกแทน ใช่
นี่
ไม่ก็ยุ่งเรื่องลูกแบบว่า ลูกจะเป็นยังไง ลูกมันเศร้าอยู่นะเนี่ยดราม่านะ
ตอนแรกๆก็มีทำงานกันอย่างหนักมากๆจริง ๆ แล้วก็ตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้มากๆค่ะ ก็ตอนนี้ก็ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ด้วยนะคะ
อ้อนนิดนึงอ้อนนิดนึง
นะคะ
เอออย่างเงี้ยเลยเหมือนอ้อนพี่อ่ะเหมือนอ้อนพี่อ่ะอ้อนหน่อย
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
เชื่อว่าจะเป็นละครครอบครัวด้วยเป็นละครไทยเอิญนะเป็นหนัง ครับผมก็เป็นหนังที่ทุกคนจะต้องดูกันนะครับ ไม่ใช่ละครนะครับหนังนะครับ
ขอโทษนะพี่โป๊ปด้วยค่ะ
หยุด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนั่นพี่หนุ่มกรรชัยแล้วอยู่ที่ใครอุ๊ย
อันนี้คือขายขำมาก
ขายขำอะไร
5 บาท 10 บาทโบ๊ะมา
สู้ตามองตาพี่เบลด้วยดิเวลาพูดอ่ะ
ก็มอง เวลาเล่นเนี่ยเห็นไหมเขาเขินเห็นไหมดูเดี๋ยวเนี่ยเบลเขินอยู่เนี่ย เบลไม่ต้องเขินพี่ต่อเรารู้ว่าสองคน
เด็กชายโป๊แบบงองแงเหรอ
พี่อะครับพี่เบลแกล้งครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ เด็กชายโป๊แบบแซดมาแล้วก็เราเป็นแบบฝ่ายแมนแมนปลอบใจเขา
นะครับจะขึ้นมาแววตาน้องเบลจะเปลี่ยนไปนิดนึง
จูบได้ไหน จูบแบบสวยงาม
สวยงามโรแมนติก
ไม่ก็ต้องถาม
อยากบอกทุกความรู้สึก ที่มี แต่ก็กลัวไม่เป็นดังหวัง แอบชอบเธอ แอบมองเธอมาตั้งนานแต่ติดตรงที่ไม่หานแรงออกไป รู้สึก เหมือนมีอะไรแปลกๆเธอลองเดินเข้ามาแค่ได้ยินในไรบ้างไหม และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังและแต่น้องหา เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉันมันมีแค่เธอนะรู้ไหม ลองให้โอกาส ฉันสัญญาเธอจะไม่เสียใจ ด้วยเกียรติของผู้ชายคนนี้ รู้สึก เหมือนมีอะไรแป ลกๆเธอลองเดินเข้ามาแค่ได้ยินในไรบ้างไหม และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังและตะนองหา เอาหูมันแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉันและเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปลี ลองฟังและตะนองหา เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉันมันมีแค่เธอนะรู้ไหม มันมีแค่เธอนะรู้ไหม